ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับเต้ยรังสิมันต์นะครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุโบสุคนเด้อนะครับผมวันนี้น้องเต้ยอยู่ไหนนะครับผมอยู่นี้อยู่เพียงชีวานะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่เด้อพี่น้องกับเขา <laughs> ไม่ต้องสืบนะครับมากับใครนะครับผม มาคนเดียวนะครับ <laughs> มากินของน้ำกันพี่น้องนะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศของร้านนะครับ ได้ปะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มองร้อยเอ็ดมองเที่ยวไรพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเสือก่อน <laughs> ที่เที่ยวเยอะนะครับผมร้านนมอร่อยด้วยนะครับผม นี่ที่สั่งมานะครับมี คอหมูย่าง ส้มตำนะครับผมแล้วก็ นมปั่นพี่น้อง หน้าตาผมเป็นตะกินนมปั่นจังเมียนหลด ใครอยู่ใกล้ๆก็มาได้นะครับผมซัมมารีวิวให้เขาแหละ ก็ผมก็คือมาทะเลคือกันบ่ฮู้ว่าอัน น้ำนี่มันเป็นสีเขียวอีหลีบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวมันเป็นอันนี้ซื่อๆ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาไม่มีคนนะครับ บ่มีคนพี่น้อง <laughs> ยังนั่งผู้เดียวนี่แหละ ยังนั่งกินผู้เดียวนี่แหละ แต่บรรยากาศโดยรวมสวยมากนะครับผม ไม่เจ้าว่าคอยเหงาปะมานั่งกินข้าวผู้เดียว <laughs> ขาตั้งไม่มีนะครับผมถ่ายเอาอย่างเดียว กับข้าวอร่อยนะครับผมนี่ กินผู้เดียวก็สิกินบ่เบิดดอกพี่น้องบ่มีหมู่ ไปมาผู้เดียว บ่ได้เอาขาตั้งมาโอ้ นี่นะครับผมกับข้าวนะครับ ว่าสิส่วนผึ่งหน่อยมาอยู่ อย่าเราบ่ว่าง พี่ต้องเราเก็บของกลับบ้านแล้ววะ ช่วงนี้ไม่มีงานด้วยนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวอัดคลิป นั่งเล่นน้ำกันเนาะพี่น้องนะครับผม แต่วันที่เหงาๆหงอยๆในจังหน่อยพอบ่ค่อยอันบ่มีหมู่ บ่มีหมู่ถ่ายคลิปนะ แล้วนี่จะเป็นอัน เพื่อหยังอ่ะ ที่เปลี่ยนสายแล้วที่เป็นสายคาเฟ่แล้วบัดนี้ ร้านนมร้านกาแฟนะครับผมเจอเตอร์ได้เลยนะครับ พี่น้องอันมองได้อันมองงามๆกับทักทายกันมาได้นะครับผมในโซนแบบว่า โซนร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อบ่เอาไปไกลแบบนั้นเด้อ อันพ่อไกลๆอย่างที่นะโซนร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์พอไปได้เดี๋ยว พี่น้องอันส่งคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจีบ ไปรีวิวไปเบิ้งนะครับว่าเป็นจังไดบรรยากาศดีบ่คือจังซี่บ่ อันนี้คือมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมโดยรวมสวยนะครับ อยู่ติดทางพี่น้อง บ่ใหญ่ดอก อยู่ติดทางนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ บรรยากาศได้นะครับ มากินข้าวนำกันพี่น้องครับผม นมเย็นคือแซ่บแต่ว่า กินบ่เข้ากับหน้าตาจังแม่นเลย เดี๋ยวได้ให้เบิ่งคอหมูย่างพี่น้อง นี่ อร่อยนะครับผม ตรงนี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่บ้านอยู่ซองกับเป็นตาเบื่อพี่น้อง พอได้ออกมาถ่ายของถ่ายคลิปนะครับผม ออกมาสู่บรรยากาศภายนอกบ้างนะครับ เพราะหมู่บ้านก็ไปไสหมู่บ้าน ไปให้ของขวัญน้องนาริตะแล้วนะครับผม ก็กลับบ้าน เพราะอยู่บ้านพักก็บ่มีคนนะครับ บ่มีคนเลย แบบว่าแดนเซอร์ก็น่าสิเหลือแต่น้องกิ๊บน้องปอนบ่ ที่ว่าอยู่บ้านพักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บ่กี่คนนะครับผม บางคนก็มีหน้าที่ไปกลับบ้านไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิได้กลับแล้วล่ะ กลับไปบ้านนะครับผม สิได้ไปอิหยังเพิ่น ตากข้าวซอยแม่แล้ว นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิพาย่างอยู่ จักสิย่างไปไสดอก นี่ทำนี่ ครับผม ตอนนี้ก็รับประทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศย่างเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมโอเคมากนะครับผม แต่ว่าผมมาอยากค่ำจักหน่อย มีตรงที่ถ่ายรูปด้วยนะครับ ที่มันเป็นแพตรงหมอนนะครับ อันนี้คือใช้งานได้จริงนะครับ นอนได้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ นอนได้จริงนะครับผม แล้วก็จะมีบริเวณตรงถ่ายรูปนะครับ โดยรวมเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม หม่องถ่ายรูปเด้อพี่น้อง แต่ก็งงอยู่ว่าทำไมน้ำเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อกี้ก็พี่ลาวเพิ่งติดอันผู้ เพิ่งติดน้ำพุไปเส้นเมื่อกี้นะครับผม อันนี้เป็นวิวตรงที่จะถ่ายรูปนะครับผม อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับผม เพียงชีวานะครับผม ตักลองเสิร์ชหาเบิ่งในเน็ตเด้อ อินเทอร์เน็ตเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดฮู้แล้วก็เชิญหมู่เชิญหยังมาหลายๆครับผม เชิญเพื่อนนะครับผม มานั่งชิลหรือว่ามากินแบบนั่งลมชมวิวนะครับผม ก็โดยรวมโอเคนะครับ โอเคมากด้วยนะครับผม ได้เลย นี่ เป็นตาอันพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาถ่ายอยู่ เป็นตาอันพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเบิ่งมาหยังอยู่นะครับผม วิวมันสวยนะครับ ตอนว่าสิพาย่างเข้าไปอยู่อันพี่เราเปิดเพลงอยู่พุ่น ผมเลยบ่ได้ย่างเข้าไปย่านมันอันติดลิขสิทธิ์ ย่านมันติดลิขสิทธิ์มันสิบ่ได้จัง <laughs> มันจะไม่ได้ตังค์นะครับผม แล้วก็ตามติดชีวิตเต้ยเหมือนเดิมนะครับผม นี่พี่น้อง บรรยากาศไปแต่อัน ยุ่งหลาย <laughs> ไม่ใช่นะครับผมบรรยากาศดีครับพี่น้องบรรยากาศดีนะครับผมโดยรวมเด้อ โอเคเลยนะครับผม ก็มันต้องมาย่ำแบบว่า ช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆบรรยากาศกำลังดีอีหยังสินะแบบ กำลังโอเคเลยนะครับผม ที่เรื่องก็บ่มีหยังนะมันก็มีแต่ประมาณนี้นะ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับผม มุมที่จะถ่ายแบบว่า มานั่งถ่ายคลิป สามารถถ่ายคลิปได้เด้อพี่น้องที่นี่ผมว่าแบบว่ามานั่งถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหรือแบบว่า พาคุณพ่อคุณแม่นะครับผมมานั่งชิลจริงๆครับมีโซฟามีอะไรทุกอย่างนะครับ โดยรวม สวยมากๆนะครับถ้าสำหรับผมเด้ สำหรับผมถือว่าโอเคเลยนะครับแบบว่า บ่ขี้ร้ายเบิ่งผมสิขึ้นไปนั่งเล่น นี่ ฝนตกถ้ามันมายามฝนตกเป็นจังไดวะบรรยากาศสิดีปะ ก็สิได้อยู่แล้วเนาะเนี่ยประมาณนี้ ก็จังเหงานี่แหละมาเที่ยวผู้เดียว <laughs> มันเจ้าเหงาคือข่อยปะ ฮะ <laughs> ที่ไหนมีคาเฟ่อีกนะครับผมทักเข้ามาได้นะครับทักเต้ยรังสิมันได้เลยนะครับถ่ายอยู่ใกล้เด้อพี่น้องเด้อเอาโซนแบบประมาณ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับผมบ่เอาไก่แห้งเด้อพี่น้องไก่แห้งเดี๋ยวมันสิ คุยกันบ่รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวสิได้กลับไปหาพ่ออยู่มื้อนี้ กลับสู้มือกลับตลอดนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งหมู่นี้ดีกว่า ย่างลงไปลงมาอยู่ผมก็ได้ เพราะช่วงวันนี้มันไม่มีคนนะครับผม ขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อ ตอนนี้มองนี้เลย ได้ไหมโอเคไหมครับ เดี๋ยวจะถ่ายตรงข้างหน้าให้ดูนะครับผม อาจจะเป็นบริเวณข้างหน้านะครับ มีประมาณ1 2 3 4ประมาณ10กว่าแพนะครับผม นี่ รถก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมรถทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะนั่งฝั่งนู้นกันนะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นแบบโซนประมาณถ่ายรูปพี่น้อง นี่มันเป็นโซนประมาณแบบว่าโซนถ่ายรูปนะครับ อย่างโซนกินข้าวแบบสีประมาณฝั่งนี้ นี่ อันนี้เป็นโซนกินข้าวนะครับ แต่หม่องผมยืนอยู่นี่เป็นโซนถ่ายรูปพี่น้อง น้ำเขียวจัง มันเป็นน้ำอะไรวะเนี่ย นี่มันมีหมอนให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ จะเป็นถ่ายรูปด้านนี้ได้นะครับ ครับผม โอเคเด้อพี่น้องนะครับผม อันนี้คือเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับผม อยู่ที่ร้านเพียงชีวานะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาได้พี่น้อง เข้ามาทักทายเข้ามาเที่ยวได้นะครับผม นะครับผม <laughs> โอเคเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันค่ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำ กลับมาจากบัวขาวก็สิประมาณ 40 โลนะครับผม บ่ไกลบ่ไกลเด้อพี่น้องครับผม มันก็สิมาเที่ยวประมาณนี้ล่ะ หม่องเที่ยวผม <laughs> บ่ไกลบ่ไกลนะครับผม ก็จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ให้เต้ยรังสิมันตุ์ด้วยนะครับผม ช่วงนี้มีคลิปให้ดูตลอดนะครับผม มีให้ดูเรื่อยๆนะครับผม จะได้กันพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ